เป็นคนบ้านเกิดที่ไหนเอ่ยชุดชิน
ตากเข่ง ตากเข่ง
ฮะตากเข่งตากคือเนี่ยตากคือเข่ง
ตาก เยอะ はいはい
ตากคือตากคือ เวลาพูดตากกับคนญี่ปุ่นต้องมีเสียงคูให้เขาด้วยถ้างั้นเขาไม่ได้ยินเสียงกอไก่เรา
そう、でも今、
ก็จะเป็นตากคือเข่งอืม
日本語は忘れました。5年前に忘れました。
เอ5年前勉強してたの5ปีที่แล้วเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเหรอคะ
そう、5年前には勉強しました。と、日本に行きました。
日本に行きました日本に住んでいたไปอยู่ญี่ปุ่นมาใช่ไหม5 ปีที่แล้ว
あの、そうです。熊本県。
เอ๊ะ やっぱりうん仕事お仕事
そうそう、お仕事です。
ไปเรียนไปทำงานหรือเปล่าเอ่ย อ่า
あー、研修生です。研修生です。
何に行ったんですかเอ๊ะ研修生あのねเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
はい。
จิตชู